บอกว่าโชคลางหรือเปล่า
ถือเคล็ด
มันถือเคล็ดหรือเปล่าความจริงไม่ใช่นะคะ
ครับ
คือพอท้องปุ๊บอย่างเงี้ยเราต้องมาลุ้นทีละ step ว่า
อืม
พอท้องแล้วลูกเรามีหัวใจไหม
อืม
หัวใจลูกเราเต้นไหมอวัยวะครบไหมอะไรเงี้ยค่ะคือช่วง3เดือนแรกหรือว่า12สัปดาห์แรกเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ อา คือเป็นช่วงที่เปราะบางมาก นะครับแล้วก็เหมือน เราก็อยากจะให้ชัวร์นะครับถึงจะบอกทุกคน
คือคุณหมอเขาก็ยังบอกว่าหมอบอกว่าถ้ายังไม่ถึง12สัปดาห์เนี่ย
คุณหมอ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นก็ได้ลูกจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้ไง
อืมบอกตลอด
เขาก็กลัวว่าเราประกาศดีใจแล้วแล้วเอาลูกไม่อยู่จะบอกยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้บอกใคร
ครับ
จนตอนนี้11สัปดาห์ละ
ครับผม 11แล้วตอนนี้
แล้ว เราไปอัลตราซาวด์มาอย่างวันที่ลง IG คือเราไปอัลตราซาวด์มาแล้วก็เขาแข็งแรงเราเลยรู้สึกว่าคนเริ่มรู้เยอะบอกเลยดีกว่า
ครับ ครับ
ตอนที่ลงไอจีเขียนว่า10 สัปดาห์คือแสดงว่า
ค่ะ
10 สัปดาห์ 4
ถ่ายไว้นานแล้ว
10 สัปดาห์4วัน
วัน
แต่ตอนนี้คือ
4วัน
ตอนนี้ประมาณ 10 สัปดาห์
ตอนนี้ 10 สัปดาห์
จะ11ละ
5วันอะไรเงี้ยนะ
5-6 วัน
ใช่ก็จะพฤหัสนี้ครบอะไรเงี้ยก็ประมาณ6
ค่ะ
ลูกแฝด
ใช่ค่ะ
ครับผมคือื
ค อประเด็นลูกแฝดเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกนะถ้าแฝดเนี่ยให้16สัปดาห์เราค่อยบอกเพราะว่า
ครับ คือผมค่อนข้างกังวลมากเลยเรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกว่า จะรู้ว่าเขาอยู่กับเราหรือว่าไม่อยู่กับเราหรือว่าอยู่ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือประมาณ16สัปดาห์อะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็
ก็เลยเหมือน
เราตัดสินใจบอกแล้ว
คือเหมือน
คือที่รู้ว่าท้องเนี่ยเพราะว่าที่คนรู้ว่าท้องกันเนี่ยเพราะว่าปอทำงานไม่ไหว
อืม ครับ
จริงๆมันก็ต้องมีการลางานเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอข่าวมันก็เลยรั่วไปแต่ใจเรารู้สึกมันเป็นข่าวดีเราก็ไม่อยากจะปิด
ครับๆ
อย่างประเด็นลูกแฝดเนี่ยคือแบบ มหัศจรรย์มากแล้วเราอยากแชร์คือเรากรี๊ดมากเพราะว่า
อืม ครับ
เป็นแฝดที่เราไม่ได้ทำ
อืม
เป็นแบบธรรมชาติ
มัน เราจะพูดยังไงดีมันอย่างต้นคือมันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเมื่อตอนต้นปีปอเป็นที่ปอเข้าโรงพยาบาลนานนะคะปอเป็นติดเชื้อกระแสโลหิตแล้วร่างกายปอพังไปเลย
อืม อืม
พังในที่นี้คือประจำเดือนก็ไม่มาร่างกายคือ แย่ความดันต่ำ
คือตอนนั้นเรา จริงๆเราเป็นมันช่วงที่ผมมีแผนที่จะ เอาแล้วล่ะปีนี้เราก็จะ plan ว่ามีน้องกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ป่วย มันก็แบบเป็นช่วงหนักของเราอะเออมันก็
ประจำเดือนไม่มา คือตอนนั้นปอป่วยแบบ
กังวลมากแล้วก็อืม
นิ้วเขียวแบบความดันต่ำเหลือ30เท่าไหร่นะพี่โอ
คือเขาเหมือนคล้ายๆช็อกนิดหนึ่งอะครับตอนนั้นเขาก็
ค่ะ
ไม่ได้พูดกับทุกคนฟังเพราะว่ามันเป็นความเครียดแล้วก็
มา
แบบ ไม่รู้สิมันกังวลเยอะอะผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็เครียดอะไรเงี้ย
มันหนัก ใช
ครับแล้วก็เหมือนกับเรื่องลูกด้วยเราก็พยายามด้วยอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็พยายามแบบวางแผนกันมีแบบกระตุ้น
่ ค่ะ
ให้เขาแบบประจำเดือนเขามาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็นับวันกันแบบจริงจังมาก <laughs>
ค่ะ จริงจังมุ่งมั่น
ว่า มากครับ
พอ เลือดปอไม่ดีประจำเดือนไม่มา ก็เลยต้องไปฉีดกระตุ้นไข่
ก็นี่ไม่ค่อย ตุ้นด้วยอะไร
ไปกระตุ้นให้จริงๆวัตถุประสงค์คือให้ประจำเดือนประมาตรง
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแฝดอะ
แล้ว ยังไม่ได้ตั้งใจจะเรื่องลูกอะไรขนาดนั้น
คือจริงผมกลัวมากเรื่องลูกแฝดเพราะว่าถ้าคุณหมอทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้ว ว่าแฝดเนี่ยมันเป็น ถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่ซับซ้อนอย่างหนึ่งนะครับเป็นความเสี่ยงคือ
พี่ปอได้มีการไปฝากไข่อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ยังไม่คิดคือปีนี้ถ้าไม่มีลูกจะไปฝากไข่แต่ว่าพอต้นปีตั้งแต่ต้นปีประจำเดือนปอไม่มาเลยไงพอไปหาคุณหมอคุณหมอให้ฉีดกระตุ้นไข่ตั้งมกรากุมภามาเรื่อยๆเราก็รู้สึกประจำเดือนเรามาตรงร่างกายเราดีขึ้นแล้วเราไม่รู้ว่า
ไม่มี
side effect อย่างหนึ่งคือเราจะมีสิทธิ์มีลูกแฝดจนพอต้นเดือนนี้พฤษภาเมษา
ครับ
ปอก็ยังไม่รู้เลยว่าปอท้องอ่ะแล้วรู้สึกแต่ไปกองปอจะเห็นช่างแต่งหน้าหรือว่าพี่อ้อมสุนิสาอีกแล้ว
พี่อ้อมเสีย
เขาก็จะบอกว่าทำไมดูแปลกๆทำไมดูแปลกๆเราก็แบบ
ครับ
แปลกยังไงบอกว่าทรงหน้าอกเราเปลี่ยนหน้าเราดูฉ่ำ
สุนิสาเนี่ยจ้องหน้าอกภรรยา
ละเอียดมากอะ
ๆจ้องหน้าอกทำไม
ผมนะ <laughs>
แล้วปอก็รู้สึกว่าปอไม่กล้าตรวจเอง
ครับ
เออ
ก็เลยไปโรงพยาบาล
อืม ครับ
แล้วเจาะเลือด
โอ้ช่วงนั้นอาจจะต้องย้อนนิดนึงคือตอนนั้นก็เหมือนมีประจำเดือนมาด้วย
ใช
อ๋อ
่
ทีนี้พอมันกลายเป็นว่าพอตรวจปุ๊บแล้วเขา positive ว่าอาจจะมีน้องเนี่ย ตอนแรกดีใจนะ
เราก็ ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งเฮ้ยแล้วเลือดที่ประจำเดือน
เราเริ่มมายัง
ใช่เพราะว่า
มายังไงอะไรเงี้ย
ไง
ปออ้วนอยู่แล้วเพราะว่าใช้ช่วงตั้งแต่ต้นปีมากินฮอร์โมนช่วยแล้วประจำเดือนก็ยังมาแล้วจะท้องได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลากว่าจะตรวจเลือดเสร็จก็ต้องเว้นวรรคไว้2 สัปดาห์อัลตราซาวด์ถึงเอ้า
อืม ใช่ ครับ
มีน้องจริงๆอะไรเงี้ย
ทีนี้มันก็เป็นปัญหาแล้วว่าตายแล้วกลายเป็นว่าการมีน้องแล้วมีเลือดออกเนี่ย
อืม
ไปตกในกลุ่มที่ว่าเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษละอะไรเงี้ยโอ๊ยตายแล้วยิ่งซับซ้อนไปใหญ่ก็เลยช่วงก่อนหน้านี้เลย
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้
เลยยังบอกใครไม่ได้
มันก็หนักสำหรับผมนะคือเหมือนกับผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วง
แต่ตอนนี้คือทางคุณหมอโอเคแล้วใช่ไหมว่าน้องสมบูรณ์แข็งแรง
คุณหมอเนี้ยคือตอนนี้อัลตราซาวด์คือเป็นเด็กที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งสองคนนะคะคือ
พอแพ้
แล้ว
หัวใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแต่ว่าหมอก็ยังบอกว่าไว้16
ยังไงบ้างไหมคะ
สัปดาห์ค่อยบอกไหมแต่เรารู้สึกไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
มีเคล็ดลับอะไร
แล้วแพ้อาการ อะไรนะคะ
แพ้เยอะขนาดไหนคะ
แพ้
แพ้
พี่
อ๋อแพ้แบบแพ้
รุนแรง
ปอไม่เคยคิดเลยว่าอ๋อนี่เองเขาเรียกแพ้ท้องเนาะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แพ้อะไรยังไงบ้าง
อาการเขาถามว่าอาการมันเป็นยังไงสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยท้องมันเหมือนคนเมาแล้วแฮงอะค่ะ แล้วยืนตากแดดอะพี่แจ๊ค สมัยสาวๆไงที่เวลาเมาแฮงเราต้องยืนตากแดดแต่ว่ามันเป็นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มึนมากแล้วก็อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนอื่นกินไม่ได้ปอก็กินได้เนาะ
ครับ ก็ยังดีที่เขาทานได้
นี่ปอ ท้อง3 จะ3 เดือนน้ำหนักขึ้นแบบ ดีดี
ไม่ได้มีแบบ
ครับ
พี่โอ๊ครู้สึกไงคะเราไป
ไม่อยากอะไรเป็นพิเศษหรือว่าบางคนเขาจะแบบว่า
ครับ
ไม่ค่ะ
ฝืนอะไร
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทานหมด
ปอกินทุเรียนทุกวัน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพี่โอ๊คเขาจะห้ามตอนนี้นางก็แกะไว้ให้
<laughs>
บางคนเขาแพ้สามีด้วยนี่แพ้สามีไหมคะ
happy ไม่อันนี้ไม่อันนี้ติดมากตั้งแต่แต่งงาน
อ๋อ รู้สึกว่าจะติดสามีนะตอนนี้โทรตามตลอด
คือพี่ ปอแพ้ท้องไปไหนไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ต้องนั่งรถไปส่งเขาที่ทำงานแล้วก็รอกลับ
ครับ ครับ
แล้วพี่โอ๊คล่ะคะแพ้แทนพี่ปอ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ผมเถียงมาตลอดชีวิตว่าด้วยหลักการแพทย์แล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
แพ้แทนได้ไง
นะครับ มาเจอกับตัวเองนะครับ
ไม่แพ้แทน
เออแพ้แทน
มันแบบรู้สึกแปลกๆอะ
เป็น
มัน
ผมรู้สึก
ไงพี่เหม็น
จะอาเจียนเหรอพี่
มีแล้วเหม็นๆแบบ
เหม็นพี่ปอเลยเนี่ย
จะอาเจียนอะไรเงี้ยไม่ใช่เหม็นพี่ปอแบบเหม็นข้าวอะผมรู้สึกเหมือนอาจจะเป็นเพราะเราเห็นเขาแบบ
แรงมากมัน
อืดโอมหรือกินอะไรไม่ได้เราก็จะรู้สึกแบบ
ผะอืดพะอม
ไปด้วย
รู้สึกไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ตาม
พี่ปอคะ
ค่ะ
เห็นทุกวันครับ
พี่ปอ ความตั้งท้องแฝดแบบนี้แบบว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆบ้างไหมคะ
โอ้โห
ก็อย่างที่แจ้งไปว่า
หน้าตาน้องเขาแพรวๆมากเลยนะครับ <chuckles>
อย่างทั้งหมดที่แจ้งมันตั้งแต่เราเล่าเรื่อง process มันเป็นมหัศจรรย์มันเป็นความแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันไม่มีเคล็ดลับหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ซับซ้อนอยู่เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ลูกเราเนี่ยคนนึงตัวใหญ่คนนึงตัวเล็ก
ลุ้นทุกจังหวะจริงๆครับ
ลุ้นทุกจังหวะแล้วพอตอนนี้
จังหวะ
เราก็กลัวว่าเขาจะแย่งกันกินเราก็เลยกินใหญ่เลย
เออ
อืม
ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่แย่งลูกไม่แย่งกันหนูต้องไม่แย่งกันอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้เขาก็ตัวใหญ่เท่ากัน
อืม ครับ
แล้ว
หรือชาย
เรายังไม่รู้เพศ
ยังไม่รู้ครับเราไม่รู้เลยอะ
คือ เราก็เรียกเขาว่าเราเรียกกล้วยก้อย
แล้วนี่คือ
<laughs> เรียก
เรียกเพราะว่าเราต้องเรียกชื่อไว้ก่อนกล้วยก้อยถ้าผู้ชายก็เรียกท็อปไทย
ไม่รู้ <chuckles>
อ๋อ
คือเรียกไว้ล่วงหน้าเพราะเรา
เรียกสิ
บอกไวมากครับ
ยังไม่รู้ว่าเขาจะเพศอะไรมันต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้เลยครับ
ความรู้สึกเรานะตอนนี้เหมือนเป็น the winner ไหมคะยิงประตูเข้าแล้วไหมคะพี่โอ๊ค
อืม <chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอมันดีใจอยู่แล้วนะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารอคอยเนาะนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันดำเนินมาด้วยกัน
เออ
ผมมีสิ่งที่ค่อนข้างครบแล้วทั้งเรื่องการงานเรื่องชีวิตมีคนที่รักเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถึงขั้นต่อไปก็คือมีสมาชิกคนใหม่เข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วงี้พี่โอปอต้องพักงานอะไรเลยไหมคะ
พักงานอย่าง อีเวนต์ปีนี้ไม่น่าจะรับไหวเพราะว่าพอช่วงท้องตอนแรกก็แพ้มากแล้วพอผ่านไป 4-5 เดือนพอเราท้องแฝดอย่างเงี้ยเรายิ่งต้องพักเพราะว่าเดี๋ยวคลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่าชีวิตมีปัญหานี้หรืออย่างงานพิธีกรก็
ค่ะทำไมคะ
อาจจะบางรายการถ้ารายการทุกรายการที่ปอทำน่ารักมากถ้าวันไหนไม่ไหว
ก็บอก
บางทีก็บอกพิธีกร standby ก็จะพร้อมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่โอ๊คมีสั่งห้ามอะไรไหมคะ
อ๋อคงไม่ได้ถึงขั้นห้ามอะนะครับแต่ก็มีเตือนกัน ว่าแบบเฮ้ยดูแลกันอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยวันนี้ไปไหนไปประชุมอะไรก็ยังต้องเข้าบริษัท ต้องทำงานบริหารงานอะไรในเรื่องธุรกิจเยอะอะไรเงี้ยก็แบบเออไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องแบบ ลุยงานมากเกินไปอย่างเงี้ยครับอยากให้พักผ่อนเยอะๆ
ค่ะ
แล้วครอบครัวเพื่อนๆในวงการพอทราบว่าท้องแล้วไง
เพื่อนเมาส์มอยบ้างไง
ทุกคน happy ทุกคนดีใจอย่างเพื่อนรุ่นปอส่วนใหญ่ก็จะมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างคนที่มีลูกแล้วเขาจะดีใจมากอย่างพอลล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนที่ไม่มีลูกก็รู้สึกปิติยินดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เข้ากลุ่มใหม่ผมก็ต้องได้เข้ากลุ่มคุณพ่อมือใหม่อย่างเงี้ย
แม่
ตลกมากพอทันที
<chuckles> ก็จะเป็นเพื่อนที่เป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยครับมารวมกัน
เนอะพอทันทีที่รู้ว่าเรามีลูกอย่างเงี้ยแก๊งแม่แม่ก็จะไลน์มาว่า
ก็จะมีเพื่อนใหม่เข้ามา
ต้องการความช่วยเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดึงเข้ากรุ๊
ซึ่งบางทีเราก็ยังไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไง
พี่ปอคะแล้วอย่างคนที่ยังไม่รู้ลูกเขามาถามท้องไหมคะมีการ
ถามผมมาบ่อยนะเพราะว่าเป็นหมอด้วยมั้ง
อือฮึ ค่ะ
ของคุณผู้ชายนะถามบ่อยมากก็ ต้องทานอาหารให้ครบอะผมว่านะสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะสำคัญนะครับ <chuckles> สังกะสี
เรา ก็ใช้วิธีทั่วไปเราก็นับวันนะ
ใช่ ซิงค์
เราก็ใช้วิธีนับวัน
ซิงค์โฟลิกโปรตีนอะไรเงี้ย
เหมือนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปอคะเขาบอกว่าพอมีลูกเนี่ยสามีจะดูแลดีเวอร์จริงไหมพี่
อย่าให้ขาด
โอ้ยปอโชคดีตรงที่โอ๊คเขาดูแลดีอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แต่ว่า
<chuckles>
พอมันเจ๋งอย่างหนึ่งตอนก่อนแต่งงานพี่โอ๊คจะดูแลเรื่องการกินแล้วก็บังคับออกกำลังกายแต่พอมีลูกแล้วอะเขายอมให้ปอกินอะไรก็ได้ที่มันไม่เกินไปที่ไม่ที่ยังอยู่ในเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก่อนทุเรียนนี่คือได้แต่ฝันเลยอะตอนนี้คือ
<chuckles> เหรอ
แต่ก่อนนอนปอกินทุเรียนได้
เออ
ถ้าหิวปอยังขอกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
รู้แบบนี้ท้องนานแล้วใช่ไหมพี่
อุ้ยลุงนี้ฉันพยายามท้องนานแล้ว แต่ตอนนี้ก็ดีใจมากค่ะแต่หมอก็ยังให้ระวัง
ครับ
เออท้องมันดีอย่างงี้
ใช่แต่คือที่บอกชื่อลูกเมื่อกี้คือชื่อสมมุตินะคะ
<laughs>
เดี๋ยวไว้เขารู้เพศแน่นอนเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่
เดี๋ยวเราจะรีบบอกนะครับถ้ารู้
ค่ะ ชื่อสมมุตินะไม่ใช่ชื่อจริงนะ
นี่ เพิ่งเจาะเลือดไปเดี๋ยวถ้ารู้แล้ว
ค่ะเพราะว่าแต่คือปอคือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีแบบเร็วอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะคิดไม่ทันแล้วเราก็เลยด้วยอายุที่มากขึ้นอาจจะต้องมีการเจาะตรวจโดยละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรีบแจ้งผลเรื่อยๆ
นะครับ
ชินกับว่าคุณแม่ยังคะ
อุ๊ยยังเลยค่ะตอนนี้ยังทำใจยังค่อนข้างงงกับตัวเองเพราะว่าร่างกายมันเปลี่ยนนะแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบทำใจไม่ค่อยงง
ครับเปลี่ยนเร็วนะครับ
หลังจากนี้ก็บอจะต้องลดงานอะไรอย่างนี้ไหมคะเพื่อมา
งดค่ะจะงดงานมากขึ้นแต่ว่าด้วย part ธุรกิจส่วนตัวปอร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบริษัทมันต้องเข้าอยู่แล้วแต่ว่าออกทีวีหรือว่าอีเวนต์อะไรก็
ส่วนตัวพี่โอเองก็ยังทำงานปกติใช่ไหมเล่น
โอ้โหลุยเต็มที่ครับตอนนี้
คือตั้งแต่รู้ว่าลูกแฝดพี่โอก็ standby อยู่โรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็คลินิก
คือพอเจาะอัลตราซาวด์ไปปุ๊บเห็นมาเป็นกลมสองอัน โอ้โหเพิ่มเวรครับอาจารย์
ไว้ตั้งแต่ผ่าหรือว่าคลอดธรรมชาติ
ค่ะ อะไรนะคะว่าอันนี้ทั้งหมดเกี่ยวกับคุณหมอค่ะเราต้องปรึกษาหมออีกทีนึง
ครับ เรากำหนดไม่ได้
อืม โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก